สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ ผมช่าง X นะครับ วันนี้ก็มาเป็นงานเปลี่ยนจอในนะครับผมเป็น MacBook Pro สิบห้า นิ้วนะครับผม โมเดล เอ หนึ่งสองแปดหก นะครับมาในการคือจอเสียนะครับผมจอเสื่อม จอเสื่อมก็คือจะเป็นคราบนะผมตรงกลางจอนะครับ เหลืองๆนะครับ เหมือนเป็นฟิล์มฟิล์มเริ่มเริ่มบวมนะครับ ผมจะเห็นตรงขอบขอบนี่นะครับ อ่าเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับคือเป็นอาการจอเสื่อมนะครับผม อ่า ฟิล์ม แอล อี ดี ข้างในนี้เริ่มเสื่อมก็จะบวมขึ้นมานะครับผม ถ้าเป็น MacBook Air ก็เป็นนะครับผมปีเอ่อ เอ หนึ่งสี่หกหก นะครับ บางเครื่องก็จะมีกลิ่นแบบว่า เหม็นๆนิดนึงนะครับผมเป็นอาการจอเสื่อมนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนจอใหม่ได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหาเรื่องจอเสื่อมก็มาให้ทางร้านตรวจเช็คเปลี่ยนได้นะครับ ฝากเพจ Smile ไอ ที Service ไว้ด้วยนะครับ มี สิบ สาขานะครับผมสามารถใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศกนะครับ แล้วก็ Union Mall ลาดพร้าวเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระ สาขา Mega Bangna นะครับผม สาขาเดอะมอลล์บางกะปิ สาขาวัชรพล สำนักงานใหญ่จะอยู่ประเวศนะครับผมไอฟิลบางนานะครับ ลูกค้าท่านใดสะดวกก็แวะใช้บริการได้เหมือนกันครับ แล้วก็มีสาขาจันทบุรีนะครับ ผมก็ยินดีบริการนะครับ ลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถใช้บริการได้ทุกสาขาเลยนะครับ ฝากเพจ Smile ไอ ที Service ไว้ด้วยครับ ก็จบงานนะครับผมเปลี่ยนจอใหม่นะครับตลอดนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ